ปัญหาเศรษฐกิจไทย ปัญหาสังคมไทย ปัญหาการเมือง นักการเมือง ข้าราชการไทย ใครจะต้องรับผิดชอบ สวัสดีครับทุกๆท่าน ผมคนหนึ่งไม่เคยลืมว่าตนเองนั้นเคยตั้งปณิธานในใจ และลั่นวาจาออกมาว่า วันใดที่ผมออกจากราชการจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับงานราชการ และไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับงานการเมืองใดๆทั้งสิ้น แต่เมื่อถึงวันนี้ ปีพ.ศ. 2567 หรือค.ศ. 2024 สถานการณ์ของประเทศไทยถือได้ว่าแย่สุดๆในด้านคุณธรรม จนถึงค่อนข้างจะทำลายประเทศชาติให้เสียหายตกต่ำมากที่สุด นับตั้งแต่ผมเกิดมาลืมตาดูโลก และมีชีวิตมาถึงได้ทุกวันนี้ ไม่ว่าจะปัญหาสังคม ปัญหาข้าราชการ ปัญหานักการเมือง พรรคการเมือง กลุ่มการเมือง ปัญหาเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศ โดยเฉพาะสามเสาหลัก ในการจะมีอยู่เพื่อคงไว้ซึ่งอธิปไตยของประเทศไทย เพื่อถ่วงดุลในการบริหารประเทศการพัฒนาประเทศ นั่นก็คือ หลักบริหาร หลักนิติบัญญัติ และหลักตุลาการศาล โดยมีสามยึดเหนี่ยวเป็นศูนย์รวมใจของชาวไทยทั้งประเทศ นั่นก็คือ ชาติศาสนาและองค์พระมหากษัตริย์ ที่มีอยู่ควบคู่กับชาวไทยมาอย่างยาวนานและต่อเนื่อง ถึงเวลาดูเหมือนว่ากำลังจะถูกทำลาย กำลังเสื่อมถอยค่อนข้างวิกฤต ร้ายแรง ซึ่งไม่เคยปรากฏเช่นนี้มาก่อน มันเกิดอะไรขึ้นครับ และใครจะต้องรับผิดชอบครับ คนทุกคนที่เกิดมาล้วนต้องตาย มันเป็นสัจธรรมธรรมดา ถามว่าแล้วลูกหลานของเราจะอยู่อย่างไร มีอนาคตอย่างไร ผมไม่อยากเห็นเลยว่าคนไทยจะเป็นเสมือนบางประเทศที่ล่มสลาย ไม่มีแม้สัญชาติแผ่นดินจะอยู่อาศัยเพื่อดำรงชีวิตหรือดำรงชีพอยู่อย่างสงบสุข เช่นกลุ่มชาติพันธุ์โรฮิงญาจะต้องอพยพย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆ ช่างเวทนาสงสารและหดหู่ยิ่งนัก ทุกท่านอยากเห็นคนไทย ประเทศไทยเป็นเช่นนั้นหรือครับ ประเทศไทยกำลังจะพังเพราะการเมืองหรือไม่ ใครจะต้องรับผิดชอบ